สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเครื่องสูบน้ำ สอง นิ้ว TL-20XTN ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะ ห้าจุดห้า แรงม้า และปั๊มขนาด สอง นิ้ว ผลิตจากอลูมิเนียมแท้ไม่เป็นสนิม มาพร้อมกับหัวกะโหลกกรองขยะ เกลียวล็อกข้อต่อ ข้อต่อหางปลา แคลมป์รัดท่อ ซีนยาง ยางรองเครื่อง บล็อคหัวเทียน ใบรับประกันและคู่มือการใช้งาน รองรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล เก้าสิบห้า และ เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้เป็นระบบสตาร์ทมือ ต้องหล่อน้ำก่อนสตาร์ท ป้องกันปั๊มไหม้ ให้น้ำอยู่ที่ ห้าร้อย ลิตรต่อนาที ส่งสูง ยี่สิบหก เมตร ดูดลึก เจ็ด เมตร ใช้ระบายน้ำในพื้นที่จำกัด เช่น บ่อน้ำ สระน้ำ ถังพักน้ำ สินค้ารับประกันนาน หก เดือน สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถ Inbox มาที่เพจ เฟซบุ๊ก ของเรา หรือ แอดไลน์ at pnphardware ขอบคุณครับ